คนเฮาจิตใจบ่ปกตินี่ได้ขึ้นหน้าขึ้นหลัง สามสองโมงกว่าให้สิบบาทครับ ตอนนี้หกสิบกว่าปีละ คนสิรวยว่าแม่นคนสิมาเฮ็ดจังซี่ดอก มันถูกทุจริตมันจึงรวย ก็ลาดบางหลวงนั่นมันรวย คนหากิน
แม่นเอ้อเขายิงกัน บัดที่เอาแท้ๆมีแต่คนแล่นหนีหมด
ว่า ชาวบ้านบ่มีปืนเนาะ
เฮ็ดให้ ชาวบ้านเดือดร้อน บ่อะเพิ่นกะ ให้ออกมาเนาะว่าเออ
เปิดเทอมเขาว่าเปิดเทอม
เดี๋ยวเวลาอันเขาเปิดโรงเรียนก็เลยมาอยู่บ้าน ปัดมาอยู่บ้านปุ๊บ ให้ชาวบ้านถือปืนมายึดแต่แต่นี่พูนแล้ว
มาแล้ว
ฮอดพนมเปญพุ่น
ผมมันมือตู้ที่จีนจะตู้ละ
เอ้ ยยาก็ขวดสับตีนมันปักมันก็ แบบนี้ละไอ้ เขาว่าสิยิงกันอีกว่าซั่น
เอาบ่
ว่าเออ ภายในยี่ นั่นก็ สี่สิบ เออบอกอันเบิ่งนะไอ้ พวกเขามาเสียเขาพวกแนวหน้าเพิ่นนะ ถามเพิ่นคุยกันแบบนี้เพิ่นกำลังมาเมื่อวานแล้วนี่เขาเพิ่นกะให้เมื่อแล้ว
มาก็มาว่าน ผมมากันกัน
อืมเขาเพิ่งเขามาเมื่อวานแต่ก่อน
เออมาฮอดบ้านเออมื้อนี้
แต่ก่อนแต่ก่อนอยู่ศูนย์ใดครับ
เพราะสูตรใดของพ่ออยู่
โอ้ยเดินเดินก็
เบญจลักษ์หรือหยังนี่ละ
อ๋อไม่จะรักสิกลับมา
บัดที่นี่เพิ่น
คือ
ให้ออกนะโรงเรียนเขาสิเปิดบัดที่นี่ก็เลยกลับมาบ้านก่อนมาเลยจักสิไปหมกไรแน่บัดที่นี่
อืมคือว่า อืมเขามากลับมาบ้านก่อนนะครับที่นี่เขาเขาเสียกลับออกไปอีก
เขาให้กลับออกไปอีกครับวันนี้
อืม มานอนกลับมาเมื่อวานนอนมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอย่างบ่ผมก็ได้กลิ่นเหม็นๆอยู่
บ่บ่
บ่เอาอันนี้เลยมันสิสิกินมันลงทั่วไปทักพุ่นครับอันนี้
เหม็น อืมมีกลิ่นศพกลิ่นเหม็นอะไรไหมพี่ได้กลิ่นไหมตั้งแต่กลับมารอบนี้
แต่ว่าอัน มันก็ ได้ โอ้มันก็แบบคือกันแบบหมาตายมาอย่างนี้ละกินแบบนั้นแหละคอยโดนคอยมาทีนึงนะฟังทักอย่างนี้นะ
อืมกลิ่นลมมันโรยมาทางนี้มันก็ได้
เออถ้ามาทางนี้ไหมมีกินอันแบบคือหมาตายมาอย่างนี้ละแบบที่
อืมนี่ผมอยู่ผมยังยืนอยู่ยังยังได้ยังได้กลิ่นอยู่เลยนะบางทีนี่
เออมันก็เป็น แบบบางคนผมบ่คือกันแหละแต่ไม่ขึ้นไปถึง กายนี่ขึ้นไปโลนึงอะได้กินแท้แน่นอนเลยปั๊บรวด
อืม กลิ่นเหม็นเนาะครับเหม็นศพเนาะ
เออเลย ฐานไอ้ทหารอะไร พอนี่ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย พอเลยถือกินแล้วละ
กลิ่นเหม็นเนาะครับเนาะ
มันจะมีฐานละตัวสองเท้าขึ้นมาเขาพระวิหาร
ครับ
มันจะเลี้ยงกันมาแบบนี้ละ
วิญญาณมีอะไรเงี้ย
บ่ได้นอนบ่ได้ฝันเลย
ทำไมครับหมาหอนบ่
บ่ทันได้นอนอยู่
บ่ หมาหอนหมาอะไรไหมเมื่อคืน
ก็หอนก็เกิดซับเออละอันมื้อเช้าที่หามันก็ที่กันแตะแต่ผู้เขือตัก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 แต่มันใส่ปืนหน่อยนะ
อืมเมื่อเช้าเดี๋ยวครับ
เออส่วนที่หานี่ละ
ก็ยังมียิงปืนเล็กกันอยู่
เออยิงก็
อืม
ยิงก็เหลยยิงก็หอกก็แตกกับบุหู
ครับ แต่ก็มีเสียงปืนอยู่นิดหน่อยมีบ้างปะปลายนะครับ
อ่า มีบ้างธรรมดาละ
อ๋อ
สถานการณ์เนี่ย
ตัวเราเนี่ย
ผมบอกว่าถือว่าถ้ามันยิงกันแล้วยิงให้มันจบทีเดียวไปเลยนะ
ให้จบทีเดียว
เออยิงให้จบทีเดียวไปเลยภายในมือนี้หรือมือแรกนี่ยิงให้จบทีเดียวเลยสิได้มาอยู่บ้านเหตุการณ์เห็นงานเนี่ยนะ
อืมจะได้เสร็จไปเลย
เออนี่
หรือแม่งก็เคลียร์กันให้ลงตัวเนาะ
เออแลนไปแลนมาเลยกันเนี่ย
อืม
คุณนั่นก็อ้างแต่อาวุธผู้นี้ก็อ้างแต่อาวุธเอ๊ะยิงกันจากเถีย
มะม่วงนี่แหละครับ
อ้าวคือบริษัท
ก็ยังประชุมกันว่าทันแน่นอนอยู่นะ
ไม่ แน่ มาคันแน่นอนนะ
แต่เขามุ่งเสานี่บ่
แม่นะ
อ้าว
เข้ามาเป็นบางส่วนมานอนบ้านเฉพาะพวกผู้ชายนะ
อืมผู้ชายใช่ไหมครับเข้ามาบางส่วนเนาะ
ครับผม
แล้วทีนี้เป็นไงเห็นเขาว่าไม่ได้เก็บศพไม่ได้เก็บอะไรเงี้ยกลิ่นเราอยู่เราอยู่พื้นที่ตลอดอย่างเงี้ยไม่ได้ออกไปมันกลิ่นมันมีลมตีมามันมีกลิ่นมาบ้างไหม
แต่มันมาไม่ถึงนี่หรอกครับแต่ทหารแนวหน้าเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วตอนนี้ใส่แมสสามชั้นยังไม่อยู่ เพราะกลิ่นมันนะกลิ่นแรงมาก
อืม กลิ่นแรงมากใช่ไหมครับอืมหมาหอนมาอะไรเงี้ยกลางคืนตอนอยู่
มีมีมีบ้างครับ
ช่วงหลังๆมีบ้างไหม
มีครับมีช่องสองคืน
อืม
เมื่อคืนนี้ก็มีคืนก่อนนี้เยอะ หมาหอนเยอะตามตามแยก
หมาหอนอืม
น้ำยืนนะ
อืม
หอนเยอะจริง
เราก็ไม่เจออะไรแปลกๆเนาะ
ๆไม่ไม่เจอไม่เจอครับ
แต่ว่าเพิ่งมาหอนช่วงหลังๆหลังจากที่ มีศพมีอะไรเยอะๆเนี่ย
ครับผม
โอ้อันตรายน่ากลัวเหมือนกันเนาะ เนี่ยเราติดตามเราติดตามเรื่องการเรื่องการประชุม เจ พี ซี อย่างเงี้ยเราอยากให้ผลออกมามันเป็นยังไงบ้างในตัวเรา
ก็อยากให้มันยุติไงอยากให้มัน ไม่มีการสงครามขึ้นอีกไง อยากให้มันสงบ ตอนนี้บ้านเมืองเรา ชาวบ้านเขาไม่ได้มีทำมาหากินอะไร มีแต่อพยพอยู่เมื่อสิบกว่าวันนะนะสิบสามวันนะ ชาวบ้านก็อยากกลับบ้าน
อืม